One, two, three, four.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เข้ามาพบกับช่องคนขายสุ่ม Family นะครับ เราจะมารีวิวบอก แล้วก็จะมา เผื่อลูกค้าเขาติดตามกรงนกเนาะ ทรงกอง ก็ ก็เสร็จเสร็จแล้วก็จะมาลงคลิปบอกว่า จะมีเจ้าหนึ่งที่สั่งมาสามใบเนาะ ก็ ก็เสร็จไป หนึ่งใบ ก็คงจะทันอยู่ ก่อนวันที่ยี่สิบเนาะสามใบ อันนี้เหลืออีกสองใบเนาะ ส่งกองเนาะ ทำให้เรียบร้อยโอเคเสร็จเรียบร้อย โอเค ใส่แป้นมาให้ด้วยนะครับแป้น แป้นเหยียบข้างใน ตรงนี้ ใส่แล้วก็คอนไม้ประดู่แป้นไม้ประดู่ คอนไม้ประดู่ ทั้งกรงเนาะ อันนี้อาจจะแถมให้ไปใส่ให้ทั้งกรงเลย เต็มใบ โอเค นี่ แล้วก็ ตัวอื่นก็มี มันจะมี ฟักทองสามใบบอลลูนสองใบเนาะแล้วก็กรงนกเขาชวาแล้วก็กรงเขา ก็รวมกับตัวนี้ รวมกับตัวนี้ก็จะเป็นแปดใบ ก็จะน่าจะเหลือสามใบ สองสี่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าใบ เก้าก็จะเหลืออีกถ้าจะทำจริงๆ ถ้า ใจจริงก็อยากได้สิบสองเนาะแต่ถ้าไม่ทันก็จะเอาสิบเอ็ด ก็จะได้กรงนก ทรงกองสามใบ ก็ น่าจะเร่งทันสี่ใบ เดี๋ยวจะเร่งทำ ก็เร่งมากไปได้เนาะเพราะว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดี ก็โอเคทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทรงกองที่ ลูกค้าสั่งมาสามใบ ตัวนี้เนาะรอรับได้เลยเนาะไม่เกินสิ้นเดือนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปตากแดด ตากแดดแล้วก็มาเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดก็จะไปพ่นสีให้นะครับ มันจะมี ฟักทองที่ยังไม่ได้บอกเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าไหนเขาสั่งมา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย อันสุดท้ายกรงสุดท้ายตากแดดเรียบร้อยเนาะ ผมใส่แป้นให้ทุกอันเนาะ โอเค ก็ถ้าเสร็จ เสร็จอีกไปหนึ่งก็จะมาลงบอกเนาะ ก็คือจะหา อาจจะปลายปลายเดือนจะ ผมจะทำทรงกอง ที่ใช้ผ้า ใช้หวายทำเนาะ จะทำพิเศษกรงหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนหน้า ก็จะไม่ให้เขาลงกลุ่มขายเอา ยังผมยังไม่ได้ลงขายเนาะกลัวทำไม่ทันเนาะ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ